ปรับอารมณ์ค่ะมาดูกันที่เรื่องของการ จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลกันบ้างนะคะซึ่งทางสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ค่ะได้จัดกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยเกียรติยศนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ทางด้านสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ได้จัดใหญ่กอล์ฟการกุศลชิงถ้วยเกียรติยศนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนัดดวลวงสวิงในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะโดยเริ่ม shotgun start เวลาเที่ยงครึ่งนะคะที่สนามซัมมิตกรีนวัลเล่เชียงใหม่คันทรีคลับค่ะ
ทางด้านของนายทัชชัยโกมลรัตน์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่เตรียมจัดใหญ่กอล์ฟการกุศลเนื่องในวาระการก่อตั้งสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ชิงถ้วยเกียรติยศ Overall Low Gross ของนายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีรายได้ส่วนหนึ่งก็เป็นการระดมทุนตั้งต้นเพื่อให้สมาคมขับเคลื่อนไปได้ตามวัตถุประสงค์อีกส่วนจัดสรรเพื่อใช้ในการเปิดพื้นที่ข่าวที่จำเป็นต้องมีการเปิดเผยแพร่นะครับสู่สาธารณชนดำเนินการในรูปแบบของศูนย์ข้อมูลข่าวเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องในทุกมิติ ซึ่งการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลในครั้งนี้เนื่องในวาระก่อตั้งสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่เป็นการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นประเภทบุคคลในระดับประชาชนทั่วไปแข่งขันในระบบ สามสิบหก System นะครับจำนวน สิบแปด หลุมเพื่อหาแฮนดิแคปเพื่อแบ่ง flight และคิดคะแนนแบบ Stableford เพื่อหาผู้ชนะในแต่ละ flight โดยจะมีการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ที่สนามสมิธกรีนวัลเล่เชียงใหม่คันทรีคลับครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้า